สวัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทอง วันนี้จะมาในหัวข้อลักษณะนิสัยใจคอของคนเกิดในลัคนาราศีเมถุนค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน มีดาวประจำตัว ดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธ คนลัคนาราศีเมถุนเป็นคนธาตุลม อินในความรัก อกหักอยู่เสมอๆนะคะ ชอบหาคู่ไปเรื่อยๆ ไม่หยุดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง เป็นคนขี้เบื่อ ไม่ทำอะไรซ้ำซากจำเจนะคะ ชอบความท้าทาย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะเป็นคนสนใจหาความรู้หรือเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ จะชอบงานธุรกิจส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ มากกว่าที่จะทำงานประจำนะคะ หรือค้าขายชอบงานด้านการสื่อสารนะคะ เป็นคนที่พูดเก่ง ทำงานเกี่ยวกับการใช้สื่อ Facebook เป็นนักพูด นักประพันธ์ เป็นนักร้องก็ได้นะคะ เป็นไลฟ์โค้ช อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจโลเล ตัดสินใจอะไรยาก และเป็นคนที่ไม่ทำอะไรอย่างเดียวนะคะ จะชอบทำสองอย่างพร้อมกันนะคะ เรียกว่าจับปลาสองมือ คบใครก็ไม่คบคนเดียว จะต้องมีสต็อกเอาไว้เสมอ แล้วก็จะมีแผน1แผน2ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือการเงิน พูดง่ายๆก็คือเผื่อเลือกเสมอนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นคนคู่ คนเกิดในลัคนาราศีเมถุนให้ระวังการโดนหลอกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ โลเลนะคะ ตัดสินใจลำบาก ทำอะไรสองอย่าง ทำอะไรเผื่อเลือก เพราะฉะนั้นโอกาสโดนหลอกมี เครื่องประดับที่จะเสริมดวงนะคะ เสริมบารมี ให้ใช้เครื่องประดับที่มีความแวววาว สว่างไสวนะคะ อย่างพวกเพชร พวกพลอย พวกหยก แล้วชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ก็จะ มีการโยกย้ายถิ่นฐานบ่อยไม่อยู่กับที่นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับดวง 12 ราศีลักษณะนิสัยของคนแต่ละราศีเป็นยังไงกันบ้าง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube charitarot ค่ะ